คืนนี้นะครับก็จะมีศึก Monday Night ที่จะเป็นนัดตกค้างของโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอยู่1นัดด้วยกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทางหน้าช่องและสมาชิกในกลุ่มครอบครัวเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับผลงานหน้าช่องเมื่อคืนที่ให้มองไปทางด้านของยูเว่นั้นก็จบกันไปที่ 0-0 ครับก็เฮครึ่งกันไปและผลงานฟุตบอลทวี3ไม้ในกลุ่มครอบครัวนั้นก็สดชื่นกันไปตั้งแต่ไม้ที่1นะครับก็ถือว่าเปิดหัวเดือนนี้ได้ดีเลยทีเดียวครับสำหรับท่านใดเนี่ยที่ยังไม่มีกลุ่มครอบครัวฟุตบอลนะครับหรือสนใจมาเป็นสมาชิกในกลุ่มครอบครัวทางเข้าเนี่ยอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้หรือไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับและวันนี้นะครับผมก็มีแนวทางมาฝากสมาชิก1คู่เช่นเดิมคู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างฟูแล่มนะครับจะเปิดบ้านพบกับเชลซีต้องบอกเลยครับว่าขอสวนกระแสสื่อนอกสำนักนะครับอย่างเล็กน้อยครับเพราะเจ้าถิ่นฟูแล่มเนี่ยอาจมีหวังแชร์แต้มในลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครั้งนี้เลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าผลงานของนัดในท้ายลีกของพวกเขาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ไม่เสียประตูสักลูกเดียวด้วยนะครับต้องยอมรับครับว่าเกมรับเนี่ยเริ่มโอเคขึ้นบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสอดคล้องกับทีมเยือนอย่างเชลซีเนี่ยในสภาพความพร้อมของทีมครับขาดผู้เล่นโคตรเยอะเลยนะครับแถมเป็นแกนหลักถึง3รายด้วยกันนอกจากนี้ครับผลงานในลีก3นัดที่ผ่านมาก็ไม่สามารถยิงคู่แข่งได้เลยแน่นอนครับว่าไม่สามารถชนะใครได้สักครั้งเช่นกันนะครับจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ฝืดเอาเรื่องเลยครับคันจะฝากความหวังให้พังสกอร์แบบเก็บชัยเนี่ยดูทรงแล้วคงเหนื่อยหนักพอสมควรเลยครับและวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศนะครับเปิดมาให้เชลซีเนี่ยบุกมาเป็นต่ออยู่ที่ 0.5 แบบนี้เลยนะครับขอมองให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นครับมองว่าวันนี้มีโอกาสแบ่งแต้มกันค่อนข้างสูงเลยครับเลือกเชียร์ไปที่เจ้าสัวน้อยได้เลยครับ และวันนี้นะครับมีไลฟ์สด 5 โมงเย็นนะครับสมาชิกเนี่ยเข้ามาพูดคุยพร้อมรับแนวทางเพิ่มเติมกันได้เลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ